ชีวิต ของพวกเราทุกคนนั้น เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา เราก็ปรารถนาความพ้นทุกข์ การที่เราจะพ้นทุกข์นั้น ขอให้เราทั้งหลาย จงเข้าใจ ในธรรมะ และประโยชน์ ในภายภาคหน้าของคนเรา ถ้าเราหวังประโยชน์ ภายภาคหน้าแล้ว เราย่อมไม่พ้น จากการขอให้ตัวเราเอง และครอบครัว ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ โภคะสมบัติ และนิพพานสมบัติ และคิดว่า เมื่อหากสิ้นชีวิต ไปจากโลกนี้แล้ว จะได้พบกับสมบัติ ที่ตนได้สะสมก็ทำไว้ เสมือนทุนเพื่อใช้ในชาติหน้า การที่เรานั้น จะมีสมบัติได้ เราก็ต้องรู้จักคำว่าให้ทาน เพราะประโยชน์ ในภายภาคหน้านั้น องค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า คือให้เรามีศรัทธาสัมปทา คือถึงพร้อมด้วยศรัทธา คือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ไม่ได้เชื่ออย่างงมงาย แต่เชื่อด้วยปัญญา เช่นเชื่อว่า ถ้าเราทำดี ย่อมได้ดี ถ้าเราทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว อย่างนี้เป็นต้น ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศีล คือรักษากายวาจาใจของเรานั้น ให้เรียบร้อยเป็นปกติ เรียกว่าเป็นผู้มีศีล ถ้าเราเป็นฆราวาส เราจะยึดเอาศีลห้า ศีลแปด หรือศีลอะไรของเรานั้น วันหนึ่งวันหนึ่ง เราควรมีศีล อยู่ที่กายวาจาใจ ของพวกเราด้วย จาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน ถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทอง พอที่จะแบ่งปัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ที่ยากไร้ เรียกว่าเฉลี่ยความสุขให้แก่บุคคลอื่น หรือจะให้อาหาร แก่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เมื่อเรามีจิตเป็นเมตตา ก็ขอให้เราจงพิจารณาเรื่องของทาน เรื่องของการให้ เมื่อเรามีแล้วก็ให้รู้จัก แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญา คือรู้จักพิจารณาไตร่ตรอง ในบาปบุญคุณโทษ ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ สิ่งใดไม่ใช่ประโยชน์ เราลองเอาปัญญาของเรานั้น พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ที่ทำแล้วเกิดเป็นคุณแก่ตัวเราเอง